ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องบัดนี้ รถไถพี่น้องเอ้ย รถไถเป็นคาราวานเลยมื้อนี้ เขาเจ้า คนในหมู่บ้านนาแผกนี่แหละอันเพิ่น ไปคนเอาหินพี่น้อง ไปคนเอาหินไปถมหนทาง เนาะเพราะว่าการสัญจรไปมากะ นี่พี่น้อง เบิ่งรถพี่น้องนี่ รถไถนี่สวนไปสวนมามีแต่คนนี่ นั่งในรถไถนี่เพราะว่าเพิ่นสามัคคีกันไปแก้เอาดินดานพี่น้องเอ้ย นี่บางไผ่ชายเบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ เห็นบ่ดินดานนี่พี่น้องดินดานเต็มรถไถเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ที่เคารพและหักแพงเบอร์สู่ขู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องลูกปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดินทางมาก็โดยบังเอิญพี่น้องพ่อคาราวานรถไถเนาะ รถไถเพิ่นพากันคนเอาดินดานพี่น้องเอ้ย ปฐมทางแก้ไปยังดินดานนั่น
แกปฐมดินทาง
ถมทางบ่ อ๋อพี่น้องเอ้ย ทางเข้าบ้านเพแล้วว่าสั้นไปบ่ได้ ยามหน้าฝนไปบ่ได้ว่าสั้นก็เลย พากัน ว่าวรวมระดมรถไถพี่น้องเอ้ย แกหิน ไปถมหม่องที่ไปบ่ได้แหละ มาอีกแล้วพี่น้องผม นี่บ่าวพาสิถึงภาพมาให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ กำลังมานี่ ผ่านไปแล้ว3คันพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะสวนไปสวนมาสวนมาสวนไปตลอดนะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะสวนไปสวนมาตลอด เพราะว่า จนกว่าทาง หม่องที่ว่าผุเพพัง จะไปได้พี่น้องเอ้ย เนาะ คือสิประมาณนี้แหละผมนะ คือสิเบิดมือนี่พี่น้องเอ้ย ก็ว่านี่ โอ้คันนี้ก็เต็มมายะ จากคนไปจากหินพี่น้องเอ้ย โอ้ยางรถจนอ่อนพี่น้องเอ้ยนาหิน โอ้คันนี้กะ ข้อแดงข้อดำเล่งจมไปยังออกพี่น้อง นักคัก โอ้ พน โดยสบายดีน้องลูกปลา
สบายดีบ่ตะลุก
โดยเป็นจังไดนี่ฮะคือนั่งมือเท่าข้างคือคนมีแนวคิดแนวอ่านแท้นี่ฮะ
นไปนมา นางเบิ่งสร้างมันติดปากกะโลหั่นนะแบบว่ามาคุมงานเพิ่น
โดย โตฟังว่าวนี่ เบิ่งกระจักอยู่ที่ แนวงามแนวบ่งามกะ
มานั่งคุมงานนี่นั่งซื่อๆได้แต่บ่ได้บอกเพิ่นได้นั่งเบิ่งข่อยกัน
โอ้สร้างติดกระเบื้องพื้นมาบ่มื้อนี้น้องละ
มา มาคนเดียว
มาคนเดียวบ่มื้อนี้ฮะ
สายเดียวเลย
สายเดียว โอ้ยเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยมาคนเดียวบ่มื้อนี้ฮะ
โดย
มา2-3เทื่อบ่เคยพ้อ มามื้อนี้เองพ้อ
หมู่ไป เฮ็ดทาง
แม่นบ่อันเพิ่นเอารถไถไปแก้ดินดานมาน่ะ
แม่นละ
ทางวางไหนน่ะคือว่า ช่วงสิเพหลายแท้ยามนี่ฮะคือเป็นรถไถแก้หลายแท้ไปใช่นะ
เอ๊ะ อยู่วันมงนี่เด้เข้าไป อีกหน่อยเดียววันนั้น ก็จะใส่ท่อบนต้นมะขามนี่
โอ้โดย ในบัดนี้หมู่บ่มาเนี่ยเฮ็ดจังได๋ซะนี่ฮะ ไล่ออกแบบได้เนี่ยเป็นแก๊สบ่เนี่ย
แม่นละ
เนาะ
นั่นได้สมปูนทาแล้วบัดหมู่มาหมู่ไปเฮ็ดเวียกร่วมก่อนเลย
บัดนี้ทางนี้ก็ตกเทินได้โสปูนแหละ
แม่นละ
ก็เลยว่าเฮ็ดไปได้ตอนใดก็เอา
โดย
เนาะ เฮ้ย มีเวียกบ้านการเมือง เวียกรวมเนาะตัวนั้นเนาะ
โดย
คันมีคนสอนมีคน ผู้หลายคนยังใครอยู่เนาะไอ้
โดย
เพราะว่าจะให้คนอื่นไปเปลี่ยนเนาะ
แม่นละ
โดย ไปทางใดบัดนี้ฮะ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมันเพิ่นจับปาดนี่บ่
อย่ามันมาแปะอันนี้นะลูกมันงาม
อ๋อเดี๋ยวให้เอาเพิ่นเอาหน่อไม้ไปให้ในตู้เลย
เจ้าเอาตัวนั้นมาเลย
สบายดีเด้อตู้ช่าง
เจ้า
สบายดี
โดยสบายดี
กินน้ำ
เข้างานแต่เช้า
แม่น
สร้างติดกระเบื้องพื้นนี่มาคนเดียวมื้อนี้เนาะ
มาคนเดียวเพิ่นติดธุระเฮ็ดเวียกรวม
โอ้
คนดินใส่ทาง
เฮ็ดเวียกรวมน้ำหมู่
แม่น
เพิ่นบ่มีคนสอนเนาะ
แม่น
บัดผู้นี้เด้คือมาเฮ็ด
มีอยู่คือกันหากมันแบบว่าแหละ
คือว่ามาเฮ็ด
เพิ่นเดียว
คนเดียวซะผู้นี้นะ
ตู้แกะต้มแกงไว้เพราะว่าจังหวะ
นี่แล้วเราอยากให้เบิ่งน้ำตัวนี้
ทางนี้ ต้องได้ป้ายปูนออกมาหนาแต่ได้จึงสิเพียงกับขอบกระเบื้องเนาะ
แม่นแล้ว บ่อยากตัดนี่แหละลูกอยากเปลี่ยนนี่แหละ ตัวนี้มันน่าซับหาเนี่ยมันพอดีงามแล้วจนพอเราจะเป็นตาบเนาะ
ตัวนี้เนาะ แต่ว่าต้องได้ตาบมันข้างออกมานี่
เยอะ อยู่มันคานแล้วแต่ละข้างเลย
ต้องได้ตาบออกไปทุกทางนี่แม่นบ่
แม่น แล้วคือตัวนี้ละตาบหลายตัวนี้ เพราะว่าสมควรแล้วต้องเอาออกแล้วมันตัวนี้
เป็นจังได
มันออกแห้งตัวนี้ แต่ว่าตีเอาหน้าเสาหาแล้วปากคนทางในเอา คันปาดกะโหลบัด ได้อยู่ดอกปาดก็
อันนี้อันคือเพิ่นนี่ซื้อมาหนาเสาหาเลยบ่
แม่น
แม่น
เพราะว่า คันว่าสิใช้หนาเช้าเราต้องซื้อมาหนาเช้าเนาะ
แม่น
เราต้องเฮ็ดขอบนี่เผื่อไว้นี่เฮ็ดขอบหนา19นี่
เออ แม่นแหละ
เพื่อเอาติดนั่นนะ เขาว่าหนาเช้าน่ะเพื่อว่าเพื่อโอบปูนกับหนาเช้า21จังซี่ก็ใครอยู่
อันนี้เช้าแล้ว
นั่นแหละ
อันนี้
นี่คานนี่เช้า
คานเช้าแล้ว
เออนี่25
นี่เช้าหามันก็ต้องออกไป
นี่แต่เชือกตัวนี้มาหานี่เช้าหาน
โอ้
ให้สาบออกหลาย
ฉาบก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ายันว่าเพิ่นติโอ้ยคือบ่พากะโลว่าเท่านั้นแหละ
โอ้ตัวนี้ก็ ทางลูกก็ยังบ่ได้ถามทางเพิ่น
เออ
ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะ
คันว่าเฮาบ่พากะโลมันดีได้ดอก แต่วันสิใหญ่ก็อย่ามันคัน คันว่าได้พาแล้วมันก็สิถูกพาหมดโลดแหละ
โดย
เออ
เปิดมันนี่ สิบ่นั่นปานใดเนาะแต่ข้างมันนี่ติ
เออ อย่าดอกอันนี้นะชุมคอยเฮ็ดเอาเองดอกอันนี้
ข้างมันนี่ตินี่น่ะ
เออ ชุมคอยสิติดเอาเองดอกยันแต่เพิ่น ทางเพิ่นว่าโอ้ยคือบ่พากะโลบ่ว่ายันคันใหญ่โพดว่าใหญ่คอยเอาตามตัวนี้25เลย เอาตามมันนี่แหละเนาะ
เพิ่นบ่ได้โทรมาบ่จ้ะพ่อ
บ่
โอ้
แต่คิดว่าคันเฮาพาแล้วมันบ่อยากงามหั่นนะ แต่ว่าบ่งามก็ยังสิได้พาตัวลุ่มนี่ พาเพราะว่าเฮา
เพิ่นก็บ่โทรมาเลยเดี๋ยว
ปิ้นแควลง
โดย
ผู้แนะนำก็มาบ่ได้เลยบาดนี้
ผู้แนะนำก็ ตกเถียง
แม่น
กระดูกแตกเลยเฮ็ดจะได้บัดนี้ว่ามีอยู่บ่อันว่า
เออ
ยาแนวดี
โอ้ยบ่มีเลยบ่มีแต
บ่มี
แนวปัวแนวจอดกะ
่พวกผายจอดเขาโลดแหละ
มีอยู่หมอทางพุ่นกะพายจอดกะหากยันว่าทางนี้มีแนวดีแนวอันนั้นพอไป้
เออ โอ
ปัวไปรักษาซอยกันหั่นนะ
ยอมแล้วเด้อบ่าวตัวนี้เออยอมแล้ว
ยอมตัวนี้เนาะ คือสิเหิงเติบได้อยู่ประมาณเดือนพุ่นแหละกะว่านี่
พุ่นแหละ
เออเดือนปลาย
คันได้เป็นแหละ หั่นนะ
เจ้าจึงเฮ็ดได้ไปได้
สร้างติดกระเบื้อง มาผู้เดียว
แม่น
ไผเป็นนั่นหัวหน้า หรือว่าเป็นจักคนน่ะเป็นนำกันเบิดบ่หัวหน้าสร้างน่ะ
เออนำกันมันแหละเขา นี่เอาซ้ำในรถ
สร้างผู้ใดอันว่าปวดหัวแม่นอีหลีบ่ว่า ปวกกัดเงินน่ะ
โอ้ยแม่นี่ได้10กว่าล้านผู้ใด
แม่น
ผู้ใดผู้นี้บ่
บ่ผู้หนึ่งหั่น
ผู้เมืองพุ่นแหละ
เอ้า
วาน
เรื่องจริงบ่นี่ตู้
จริงนี่แหละ
จริงไง
อ้าว
เราพกมามันวาน
จกเอามาให้พกมาให้ชุมข่อยเบิ่ง
เป็นเงินป้าไปใช้น่ะ
เมียเป็นผู้ไว้
ป้าไปเถียงนะ
บ่อยากว่าหลายบัดว่าหลายมันสิผิดเขาว่า
ปวกกัด
เออ
ยัน
เนาะ
เอาไปป้าไว้เถียงหน้าแหละ
นี่
ไปป้าไว้ตั้งแต่ดำนาผมบ่ได้เบิ่งบัดนี้
บ่ได้เบิ่ง
ปวกลักขึ้น
เออเราก็บ่จักเจ็บหัวเข่าบ่จักเจ็บสมองหั่นแหละเราก็
เออ
เออมาให้เบิ่งว่าน่ะอันนี้เลยน้องเอ้ยว่าหาเงินน่ะเจ็บสมองบ่แม่นเจ็บหัวเข่าดอกว่า
10ปลายกว่าล้าน
เงินหาได้มา
เจ็บผมมัน
บัดเฮ็ดให้ปวกกัด
อืม
กัดเบิดอีหลีเงินน่ะ
เหมือนอีหลีได้
โอ้
มันบ่แม่นว่าแวงเล็กๆน้อยๆได้
ถงวานนี่ก็เหลือมันจูทิมมันเอามาจะถงวาน
เนาะ
อืม
ช่างเป็นแท้มีแต่ใบแซน
มีแต่ใบแสน
เบอร์มีแต่ใบแสนมัด
เสียดายเด
มาบ้านนี่ก็มีเลยอัน8-9
้
ล้านเนาะ
เออหุ่นเลย
ปาตุ
มาชุมคอยเบิ่งมันว่ายันหมู่ว่าเฮาอีกตัวหมู่มันว่า
อย่าเราว่าเอาซื่อๆ
เออบ่ได้แม่นอีหลีเลยบ่
อันนะ
นั่นแล้วข่อยว่าเอามาพี่เฮ็ดไว้นาเลย
ก็เลยมื้อนี้ มาเบิ่งจะไปถามก่อนว่าแม่นบ่ว่าหั่นนะ
แม่นเลย
ได้ยินน้องๆเพิ่นออกเว้ามื้อน่ะแต่ว่ามามื้อนั้น
แม่น
ไปกินหมูกระทะแล้วก็ออกไปเลยบ่ได้เข้ามาหั่นนะก็เลยบ่ได้ถาม
อืมแม่น แม่น
แม่นอีหลีเนาะตุ
แม่นแม่นอีหลี
โอ้ยเสียดายเด้
ตัวจริงเลย
เสียดายเงินเด้
เออ
บ่ว่าสิขาดเบิดบวกกัดเบิดถูกใบแท้
ปลาทั้งหมดลีได้เบา
หมดเลยเบาเอ้ย
เนาะ
หมดคักลีได้
คือว่ามันเงินนี่บ่แม่นปวกมันขึ้นไปทางหนเด้อจักนี่
ผัวมันเราผมมาหันสงสัยมันไปไว้ในโพน
บ่ว่าต
บ่อย่ามันใส่น้ำแพ้ทำหยังหั่นนะของเขานอนอยู่นาเด้
ิ
นอนอยู่นาสิไปแลกข้าวโพดซะมันสิปวกกินง่ายบ่มันอยู่เทิงเถียง
เอาอย่างว่าป้าไว้ อยู่เทิงเถียงป้าไว้โดนแรงเงินป้าไว้หันแล้วบ่ได้ลงมอแต่ดับหน้าชนดับหน้าแล้วบ่ได้
เออ
เบิ่งสิปวกลากขึ้นฝนตกบัดนี่
สิแนวนั้นก็บ่จักอยู่
ห่วยมันขึ้น เพื่อเจ้าจะเห็นเนาะเพื่อเจ้าสิอยาก
เออ
ใช้เงินบัดนี้โย
แม่น
มันขึ้นไปหลายมื้อหลายคืนแล้วมันก็
เนาะ
คือว่าแล้ว
เออมันจกออกให้เบิ่งเอ
อ๋อตัวเนาะตาเสียดาย
้ยเนาะเรา ค่อยก็จะมันมาบีมานับเบิ่งในนี่แหละ โอ้ตัวกูรู้ว่ามึงตัวโอ้บ่ตัวมันว่าฮัก
ที่มันเหลือกหมัดยังชำนี
อืม
มันเหลือนะ
โอ้ยมันจะสงมันยังชวดโล่วันละมาวัน
เบิ่ง
เงินน่ะเราเอาสุพังว่าหลายไปได้เงินทางเบิดน่ะ
เงินหันชาวปลายล้านชาวล้านซื้องวดตัวหนึ่งแล้วหังเหลือ
โอ
ทันได้งัวตัวเดียว้
อยู่ใน
เงิน20 ปลายล้านนั่นหาก็ได้งวดตัวนึง
แม่น
ซื้องวดหัน4 ล้าน
4 ล้าน
เงินในชาวปลายล้าน
บางเทื่อ27 28 ล้านนี่ก็อยู่เนาะ
แม่น
แล้วบาทมันยังเศษเหลืออยู่หันยังอยู่10 ปลายล้านมันว่า
โอ
ของทัน้ได้งัวตัวเดียว
ทันหนึ่งวดตัวเดียว
เสียดายเงินเด้หามาเบิด หลายปีแล้วเนาะเพื่อจะได้เก็บตุนมาไว้
เรา
ปีเดียว
น้ำผักน้ำแห้ง
หาเฮ็ดงานอันนี้แหละเรา
โอ
มันก็ปีเดียวมัน้ไปฮะ
ปีหนึ่ง
แม่น
โอ้ยปีหนึ่งก็ เพื่อจะได้เนาะเมื่อยเติบ สุดท้ายมาแล้ว
มันขึ้นอยู่เฮ็ดอยู่สวรรค์อยู่เวียงเด้ ไปเฮ็ดงานอยู่มัน ราคามันแบบ แพงกว่าทางเฮานะ
โดย น้องปลาก็เห็นว่า
ทางเฮามันว่าแล้วบ้านนอกของนามันก็รุดแน่
ปวกกัดเงินสร้างเพิ่นน่ะ
บ่ข่อยบ่อยู่
เจ้าบ่อยู่
ข่อยเลาะลิ้นอยู่
เสียดายเด้เนาะปวกกัดจนเบิด
จนหมดกำลังใจแล้วเรา
อ่อนอยู่ซ้ำดอกหนึ่งพักเนาะเราน่ะ
อืม มาแล้วก็ว่าพื้นโอ้ยบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเจ็บหัวเข่าเราอะ
โอ
เจ็บครบห้มดเราอะเราก็ยังบ่ได้บอกขับได้
โดย เจ็บเบิดทุกอย่าง
เออ
เจ็บฮอดสมองพู้นแหล้วเนาะ
โอ้ย
เห็นนั่นว่าปวกกัดเงินจนเบิด
แม่นเลย
บาดพนักบาดอัน โต คานขันไดนี่ บาดติดกระเบื้องนี่ ติดสำคัญบ่นี่
บ่เลย
ฮะ
บ่ซ้ำกันเลย
มันก็สิงามอยู่บ่เนาะ มันก็สิกินกันอยู่บ่
สิงามอยู่คันเฮาสิเอาใหญ่เท่ากันกับคันเสานั้นก็บ่งามเด้
เพราะว่า มัน บ่ชงสิกินกันแท้ นะเพราะว่า
ตัวนี้บ่ คันว่าสิซ้ำหน้า
คันว่าสิคันสิติดขึ้นนี่ติดขึ้นซ้ำได้นี่ขึ้นซ้ำกับตัวคานเทิงลงมาบ่นี่หรือว่าเอารุดนี่
มันก็นี่แหละหูตัวนี้นะ
หลังบ่ฮะ
หลัง คันว่าเพิ่นว่ามักใหญ่สุพอก็ทราบเอาอันนี้ข้อยเลยบ่มักนำมันใหญ่เสมอกับตัวนี้ เพิ่นว่าแผนเองผู้เดียวอะไร
โดย
คันว่าเพิ่นว่าโอ้ยเอาใหญ่ซ้อกันกับคานเทิงเลยก็ทราบออกเลย ตัวนี้หั่นมัน ทราบได้ดอก คันว่ามันใหญ่แล้วเฮาซับยังซับยากบ่มันน้อยเฮาซับมันน้อย มันน้อยเฮาซับออก
โดย ทางขางมันหนานั่นพุ่นเนาะ
ตัวนี้บ่
แม่นหนา
17
ใหญ่ดิครับ ตะกี้ว่าบ่ได้สิหนาบ่ได้ใหญ่ปานนี้ได้นี่ มันแก้แบบของรถบ่ใหญ่เนาะ กี้ว่าเฮ็ดหน้า12 13นี่นะ <laughs> มันออกรถบ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ย บ่าวไพพายางเบิ่งหอบพี่น้อง ทางสร้างเพิ่นตัดกระเบื้องจวดอยู่ ทางสร้างเพิ่นก็ตัดกระเบื้องมาคนเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สร้างเพิ่น ผู้หนึงติดภารกิจ แก้หินดาน ไป ถมหนทางบอนเททางเข้าบ้านบอนเพิ่นใส่ท่อแถวกกขามว่าซั่น3-4แยกกันแหละพี่น้องเอ้ย กะว่านี่นะโอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้เก็บสีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มเพอเวอร์คือเก่านี่ฮะ ของครัวนี่ ของครัวนี่แล้ว
มาได้เป็น100ก็ได้กิน30โต40โต
ห้องนอนนี่ ห้องนอนนี่ยังบ่ทันแล้วห้องนอนนี่ มื้อนี้คือสิแล้วห้องนี่ ที่เหลือก็ห้องตัวนี้ห้องตัวนี้ยังบ่ได้ ห้องนี้หาก็ได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย ห้องนี้หา ติดได้ ประมาณ2แก๊ส2 4 6 8 10หากติด ยังบ่ทันแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยเสียงติด เสียงตัดกระเบื้อง ดังโอ้เอกเนาะ ถ้าว่า เป็นรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องที่หลาย <laughs> ถ่ายบรรยากาศ ของสร้างอะไรพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นได้มา บ้านลูกป่า มาติดกะโหลบ้านลูกป่าเอาสีนี่คือแปลกหมู่แท้นี่ ทาพิษบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวว่าบ่พอบ่ จังใดเนี่ย คนละสีเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ น้องมินตาอยู่บ่มื้อนี้
บ่มื้อหน้าแล้ว
มื้อใดเพิ่นอยู่
บ่ฮู้
มื้อใดเพิ่นจะมาเนาะ
นี่ยัง
ว่าจะเอาขนมไข่เกี๊ยมให้เรา
เลย
น้องเตี้ยไปทางไหนช่างมื้อนี้
อยู่
อยู่บ่
บ่อยู่
ปอกหน่อไม้อยู่
ปอกหน่อไม้โอ้ โดย
โอ้เบานั่นเอาหนักเติบแล้วเนาะบ่าวเนาะ
เอานักเติบ
โอ้อย่างงี้มันนั่นให้หลาน
ย่างบ่ได้
เออเออ
ห้ามขึ้นรถไถห้องโอกเมื่อวานนี่เอารถไถแกมาแต่หน้าผู้
อืม
มีแต่สาวแก้วและเพิ่น มานำหลัง
เออมาอยู่เนาะ
มา ผัวเพิ่นนี่มาบ่ได้แล้วคือสิเฮิงเติบ
โอ้เป็น
เดือนผู้แหละ
พุ่นแหละ
กาวานี่ คนตกลงทางแห้งเนาะ
เออ
3 เมตรผู้จากหม่องตกลงมาฮอดดินนะ
โอ้มันก็พุ่นเลย
อุ้ยรถ คนแถวเทียงใกล้นะ
เออ
ปิ่นประตูเดินแล้ววะ
เออ
ซักประตูเดินแล้ววะมันเจ็บ บ่ฮู้จักหยังตอนนั้น
แม่นแหละบ่ฮู้แหละ
เนาะตก
อืม
จากสูงเด้ก็ต้องเจ็บเติบแล้วว่ะ คันจากเช้าไว้นี่ก็ห่วยเฮิงแล้วเป็นอาทิตย์บ่แล้วว่ะเนาะ
พุ่นแหละ
บ่คือได้ตอนเฮาบ่เป็นหยังว่ะ
แม่น
คันเฮาบ่เป็นหยังนี่ใครแน่
โอ้ยเนาะบัดสิเจ็บบ่ยาก
บาดสิเจ็บบ่ยาก
เอ้าตัวว่า วันพา
ไม้พนักมันดอกมันหึงแหละ
ลูกเต้าน้องนุ่งไปกินหมูกระทะอยู่ตัว
แม่น
ก็บอกคำไผตัวบ้านมันตกเถียงเลยว่ะ
ตะกี้ว่าเพิ่นเมากุ้งบ่ว่าแล้วบ่ได้เมาหยังบ่ได้เมาไม้พนักตั้งแต่หึงแต่ประตูเพิ่นเฮ็ดผู้มันดอกเลย กินข้าวอิ่มมันออกไปช่องมึงท้องฟ้าโอ้มื้อนี้คือดาวหลายแท้เพิ่นว่า
ตกกลางคืนเนาะ
อุ้ยเลย8 โมงแลง บ่ได้แม่นเมากุ้งบ่ได้เมามันกระโปกกระปูดอกเพราะว่าเมื่อก่อนเพิ่นเคยแพ้กุ้งทะเลหั่นนะตัวเองก็โทรไปถามว่าเอ้าบ่แม่นเมากุ้งบ่เฮ้ยว่ะบ่เพิ่นว่าบ่ได้เมาหยัง เมาย้อนประมาท
แม่นแหละ
ออกไป รีคอออกไปเบิ่ง มันก็วิดได้อันว่าหม่งสาขาทวนเถียงนี่นะ มื้อนี้คือดาวหลายแท้เพิ่นว่า
แม่น
เพียงมาบัดนี้รถอุ้ยลงไปเลยลงไปทางขาเบื้องขวาเลย ลงไปทางตะแคงในน้ำรถเจ็บเบิดบัดนี้
แม่นแหละ
ภายเบื้องขวานี่ หมอไอโกเบิ่งว่ามีอันกระดูกมันแตกออกหน่อยนึง
โอ้
หั่นนะ
เราว่าหักอะไรใครเรามัน
บ่ได้หักดอกบ่ได้มีหยังหักดอก หักมันบวมมัน กระแทกกับดินนั่นแหละ เฮิงเติบไปแล้วสิเซากับได้อยู่จักเดือนซาลูกว่านี่นะ
พุ่นแหละ
เพื่อสิมากลับมาปกติเนาะคันได้เป็นแล้วบ่ง่ายได้เห็นหยังก็ดี ช่วงนี้แล้วมันกำลังเจ็บแฮงนี่
แม่น
ช่วงมือหนึ่งสองมือนี่
แม่นแหละแห้งแล้วนี่ มือหนึ่งสองมือนี่
ตอนตกใหม่ๆย่างชมมันค่อยโชว์ย่างแบบมีผู้จับผู้ย่อนั่นย่างได้อยู่หรอบัดนี้ย่างบ่ได้
บ่ได้
<laughs> มันปวดแฮงมันเจ็บแฮง
แม้ว่ามันสิ้นมันเข่งเลยเด้บาด
แม่น มันบวมแล้วบัดนี้มันบวมเลยเด้
เอ้าหันเด้อ
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเนาะ สุดทางบ่าวไผสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเลยเนาะก็มีแต่ขอขอบอกขอบใจเนาะนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC เบิดทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปเนาะ แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะนำผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เข้ามา ช่วยเหลือหรือว่า สนับสนุนเนาะ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนให้ลูกปลา จนว่า จะสำเร็จเสร็จสิ้น พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็คือความฝันของลูกปลานี่ก็สิเป็นจริงได้ละเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สร้างติดกระเบื้องเพิ่นก็มาคนเดียวมื้อนี้เนาะ แต่ว่า ถ้าเพิ่นได้มาทุกมื้อนี่คือสิบ่โดนพี่น้องเอ๋ยคือสิแล้วไวอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวของไพ่ก็ขอโจะคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสู่ขู่สู่คน